ค่ะ นี่คือนะคะ เรามาดูบรรยากาศนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ บรรยากาศดีมากๆ นะคะ FC ตัดหญ้าแล้วมันโล่งนะคะ เดินสะดวกนะคะ อ้าว ปลา มาดูปลา ออกมานะ เราไม่รู้เป็นปลาอะไร ขึ้นมาหาน้ำเนาะ ปลาก็จะชอบน้ำ ปลาใหญ่หรือปลาเล็ก นี่ เห็นชัดเลยนะ ปลาตัวใหญ่เหรอ มืดๆ แล้ว ชะอมเนาะค่ะ เก็บชะอม เสียงนกร้องเนาะค่ะ นกร้องทุ่งโน่นนะจ๊ะ โน่นนะ เออ มีใครว่าอันวันนั้นส่องเขียดใช่ไหม ว่าน่ากลัวใช่ไหม อันตรายใช่ไหม บ้านค่ะ อยู่ที่บ้าน <laughs> อยู่ตรงนี้ก็ยังมีกล้องส่องมานะคะ กล้องวงจรปิดนะคะ <laughs> มี FC คอมเมนต์เนาะ บอกว่าอันตรายนะ มืดๆ ใช่ไหม ที่บ้านเนี่ยค่ะ บ้านสวนเราเอง บ้านสวนนะคะ ที่อื่นไม่ไปนะคะเนาะ ส่องเขียดก็ส่องที่บ้านนะคะ ส่องใกล้บ้าน เดี๋ยวนี้ไม่ไปที่อื่นนะคะเนาะ ไม่อยากออกบ้านไปไหน มันเป็นอะไรไม่รู้นะ มันก็อยู่แต่บ้าน อยู่บ้านหลังลูก บ้านลูก แล้วก็อยู่บ้านตัวเองนะ มันไม่อยากไปไหนนะ มันแปลกมากเลย เอ้า ปลาออก ขึ้นมานี่แล้วเหรอ นี่นะคะ บ้านลูกนะคะ บ้านสวนนะคะ เสียงปลา นี่นะคะ บ้านสวนลูกนะคะ หลานเงียบแล้ว เดี๋ยวไปเล่นกับหลาน วันไหนถ้าไม่จับหน่อก็ได้เล่นกับหลานนะคะ เอ้า อยู่ในนั่น ปลาเหรอ ปลาหรือว่ากบ ทำไมออกแรงมากเลย กระโดดแรงมากเลย กบก็ น่าจะเป็นกบ คลิปนี้ก็ขอลงเท่านี้นะ